แม้จะไม่ได้เดินกันบนแคทวอล์กเหมือนแฟชั่นโชว์ทั่วไป แต่เหล่านางแบบชื่อดังอย่างคาร์ลีโคส วินนี่ฮาโร เอเดรียนาลิมานางฟ้าวิกตอเรียซิเครตก็เปลี่ยนสถานที่ต่างๆ ทั้งห้องรับแขก ห้องนอนสนามหญ้า และระเบียงบ้านเป็นรันเวย์ได้เลยนะคะ อัดคลิปโชว์ลีลาการเดินแบบสุด strong ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้ยังมีนางแบบนายแบบชื่อดังอีกมากนะคะ เขาร่วมส่งคลิปกันเข้ามาค่ะ เป็นคลิปเดินแบบแบบนี้แหละ รวมกันเป็นแฟชั่นโชว์ความยาว 30 นาที ให้ได้ชมกันทาง YouTube นะคะ และเปิดช่องทางให้บริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แนวคิดแฟชั่นโชว์การกุศลครั้งนี้ค่ะมาจากเครีนรอยเฟลนะ
CR Runway in collaboration with amfAR, fighting against COVID-19.
คะบรรณาธิการ
So it's not just to have a fun, it's something to
นิตยสาร CR Fashion ซึ่งเคย ทำงานให้กับ
raise money for a great cause
Vogue Paris และก็ Harper Bazaar ค่ะ
with a smile on your face.
โดยเธอก็ได้ กล่าวนะคะว่า
Today, I'm not a fashion icon.
วันนี้ตนเองไม่ใช่แบบอย่างหรือแฟชั่นไอคอน
My icons
เพราะคนที่เป็นแบบอย่างตัวจริงคือเหล่าบุคลากรทางการแพทย์ ผู้อยู่แนวหน้าการต่อสู้กับไวรัสโคโรนาซึ่งเธอบอกอีกค่ะว่านอกจากเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือมูลนิธิ amfAR Fund to Fight COVID-19
I just want to send my sincere gratitude.
สิ่งที่เธอต้องการคือเติมรอยยิ้มค่ะ ให้กับคุณหมอและพยาบาล ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ในขณะนี้ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นจะมีคลิปแฟชั่นการกุศลนี่แหละเป็นช่วงที่เหล่านายแบบนางแบบร่วมกันปรบมือค่ะ ส่งให้กำลังใจกันแล้วก็แสดงความขอบคุณในความเสียสละเพื่อปกป้องพวกเราทุกคนจากคุณหมอและพยาบาลนะคะ นี่แหละค่ะอยู่ในห้องนอนก็เดินแบบได้ค่ะ
I kept a bottle by my foot of the bed.